สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
ฮู้ได้จังไดฮู้ได้จังไดว่าป้าแตนไปแย่งผัวชาวบ้านทางอื่นมาน่ะนะ มาถามข่อยพี่มาถามข่อยพี่ข่อยเว้าปันฟังแล้ว ป้าออนเคยพูดให้ฟังแล้วนะคะลุงนะคะป้านะคะ เขาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันจริงๆนะคะ ก่อนที่ลุงนะคะจะมาเจอป้าแตนเนาะ ก็อย่างว่าเนาะอดีตก็คืออดีตค่ะคุณ FC นะคะอยู่กันไม่ได้ก็ แฟร์ๆค่ะนะคะ เราต้องหัดรับความเป็นจริงนะคะไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเรื่องราวตั้งแต่สมัยแต่ไรแล้วเอาออกมาพูดเพื่อที่จะทำร้ายลุงนะคะ อันนี้ปอนคิดว่าเรื่องที่มันเอาออกมาพูดเรื่อง พี่สาวของเขานะคะไปแย่งผัวชาวบงชาวบ้านที่ไหนก็ไม่รู้เนาะ ปอนคิดว่าไม่สมควรเอาออกมาพูดนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นก็เป็นพี่สาวของตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าที่ป้าออนไม่อยากให้ออกมาพูดนะคะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับ เด็กหายน้องหายเลยนะคะ นะคะ แต่ปากก็ออกมาพูดว่ามาทวงความยุติธรรมให้หลานให้ไร ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ไอ้เรื่องที่ป้าออนอยากให้มันพูดเนี่ยมันเรื่องจริงๆเนี่ยคือเรื่องที่แบบ ใครที่มาแบบ หนุนหลังของพวกมันน่ะอยากให้มันออกมาพูดนะคะบรรยายนะคะตั้งแต่แรกๆวันที่เด็กหายน้องหายว่าพวกมันน่ะแต่ละตัวแต่ละตัวน่ะไปอยู่ไหนมานะคะ ไม่ใช่ว่ามาบรรยายแต่เรื่องลุงเรื่องป้าอันนี้มันไม่ใช่นะคะถ้าทวงความยุติธรรมให้หลานจริงๆนะคะ ให้เอาออกมาพูดหมดเลยนะ ป้าออนอยากให้ออกมาพูดอยากให้เอาออกมาพูดนะคะคือตัว1 2 3เนี่ยอยู่ที่ไหนที่ไหนวันเด็กหายน้องหายนะคะในกลุ่มเครือญาติพี่น้องนะคะ5 คนนะคะฝั่งโน้นนะคะ วันนั้นใครอยู่ที่ไหนใครไปอะไรอะไรเนี่ยมันสมควรออกมาบรรยายนะคะและคนไหนที่ว่าโทรมาหาแล้วก็อะไรมีอะไรนะที่ว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะน่ะมันแทนที่มันจะออกมาบรรยายนะคะคุณ FC เอาออกมาพูดสิว่าใครน่ะที่โทรหาวันนั้นน่ะ นี่มันถึงจะถูกนะจะบอกให้นะ ใครที่ว่าให้เอาอยากเห็นอยากได้น้องคืนน่ะมีอะไรแลกเปลี่ยนน่ะนะ ทำไมไม่เอาออกมาพูด ใครล่ะคนไหนล่ะโทรมาหาน่ะมีเบอร์โทรไหมทำไมไม่ล็อกไว้ไม่เมมไว้ล่ะเบอร์โทรเขาน่ะ ก็สืบไปสิว่าเป็นใครน่ะเก่งไม่ใช่เหรอความรู้ก็มี ใครล่ะโทรมาหาวันนั้นน่ะ ให้เอาว่าอยากได้น้องคืนแล้วให้เอาอะไรมาแลกมาเปลี่ยนน่ะนะ ทำไมพวกคุณไม่เมมเบอร์ไว้ล่ะเป็นเบอร์ใครแล้วพวกคุณก็ตรวจสอบเข้าไปสิ พวกคุณเก่งไม่ใช่เหรอ แต่นี่อะไรก็ไม่รู้ออกมามโนเอาเรื่องโอ้ตั้งแต่โน่นหาว่าพี่สาวตัวเองไปแย่งผัวชาวบ้านเข้ามาโอ้ยเนาะเจ้านี่ก็มโนไปวันๆเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเด็กหายไม่ได้เกี่ยวกับหลานหายเลยที่จะเอาออกมามโนเนี่ย ก็ป้าออนก็พูดแล้วก่อนหน้านี้ลุงเขาก็เคยมีไม่ใช่ว่าลุงไม่เคยมี คนหล่ออย่างลุงนั่นเหรอไม่มีผู้สาวมาติดเนาะ มีมาก่อนอยู่แล้วนะคะ ลุงพลเคยมีเมียมาก่อนป้าแตนอยู่แล้วนะคะซึ่งว่าไม่ได้มีพันธะอะไรกันเลยนะคะไม่มีพันธะอะไรที่จะมาผูกมัดกันเลยนะคะ คือเขาอยู่ด้วยกันนะคะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันนี่หมายถึงว่า เมียก่อนของลุงเนาะก่อนที่จะมาเจอป้าเนาะพูดง่ายๆเขาอยู่กันไม่ได้เขาก็แยกกันไปนะคะคนเรานะคะมันก็เคยมีบ้างนะคะ ชีวิตที่ว่าอยู่กันไม่ได้ก็แยกกันไปนะคะ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า นางออน อ่านไลน์ครอบครัววิภาบ้างนะ นะยะ งวดก่อนก็ปากสว่าง เรื่องสปก.จนพ่อตัวเองเดือดร้อน พ่อป่วยไปวังเยี่ยม ก็ไม่ได้มาสร้างภาพครอบครัวอบอุ่น กินข้าว พร้อมหน้ากับเขา งวดนี้ ออกมาแฉน้องชายตัวเองว่า มีเมียมาก่อนแตน แต่อยู่กันไม่ได้ ไม่มีภาระผูกพันอะไร แต่มันคนละเวอร์ชันนะ ภาระนะ มีสิ พวยบอกเองว่า ไปมั่นจองดองเขาไว้นี่แหละ ภาระผูกพัน แตนถึงต้องกู้เงินไปจ่ายค่าสินไหม ชดเชย ให้สาวที่ชัยพลมั่นไว้ แต่ไม่แต่งเพราะเจอแตนซา เข้าให้ แซบกว่าห่า อ่อนรู้ดีเนาะ ว่าหลาโพ ทำเด็กหวังประโยชน์ แถมยังทำทีว่า อาชีพเก่าหลาโพเกี่ยวกับลูกอม ทั้งที่พวกค้าขายลูกอม จนอยู่ที่บ้านไม่ได้ ต้องระเหตุ ไปหางาน ยาม ทำงานโรงงาน กันทั้งบ้าน ไปทั้งแก๊ง เงินกู้นอกระบบทวงหนี้รายวัน มันสายวิภาทั้งนั้น บ้านที่นครพนมก็หลังใหญ่ แล้วนะอ่อน อยากได้บ้าน แบบเสือ กับ สละสิ ถึงต้องออกมาโหนคดีเด็กตาย กับเขาทุกวัน เสือสาเขาได้ เพราะเอาแรงไปแรก ไปรับใช้น้องชายน้องสะใภ้ แต่อ่อนใช้น้ำลายล้วนๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ทำรู้ดี ทั้งที่ตัวเอง ไม่ได้อยู่ในวันเกิดเหตุ พังยับเยิน เขาอยู่ที่ไหนกันในวันที่น้องหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีข้อมูลแล้วค่ะ สงสัยเพิ่งตื่น คิดคอนเทนต์ไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนเขาให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว เขาเคลียร์ไทม์ไลน์ หมดแล้วจ้า ยกเว้นน้องชายกับน้องสะใภ้อิงออน ที่ไม่ชัดเจน หมายก็เลยลงมาจ้า มีเหตุมีผลบ้างนะจ๊ะ อิงออน มาปกป้องแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นค่าหรอก มาถามค่อยนี่ มาถามค่อย ยายปากแปร หูเรื่องดี เรื่องผัวผัวเมียเมีย ป้าปากแปร แห่งรู้คัก อีนี่มันวอน เดี๋ยวฟ้องนะแต่ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ให้นะแต่ฟาดให้เข็ด ตอนน้องชายจนๆป้าไปอยู่ไหนมา บ้านที่นครพนมหลังใหญ่มากแต่ไม่เคยเปิดประตูบ้านเลยนะ บ้านทิพย์หรือเปล่า จริงค่ะ ฝาบ้านไม่มี ไม่เห็นมีคนมาดู สาสมแล้ว ที่ไอ้จำเลยมันได้พี่สาวอย่างนางนี่ ชอบชอบเม้นนี้มากๆค่ะ มันน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ เรื่องของสกุลอื่นรู้ดีจัง ตอนน้องไม่มีฝาบ้าน ไม่รู้เลย ต่างคนต่างทำมาหากิน ว่าซาน ป้า โนว่าไว้ เดี๋ยวคืนนี้ให้นะแต่จัด จูอ่อนปาก เฟอร์เวอร์ อ่ะสรุปก็คือ คนบอกว่าพี่สาว แย่งผัวคนอื่น ที่เป็นลุงกับป้า ของผู้หญิงท่านนี้ มีน้อง และออกมาทีละตัวละตัว แถมไม่เมมเบอร์เวลาโทรมา ลุงมีเมียก่อนขำๆไม่ผูกมัด มาเจอป้า เมมเบอร์ แล้วออกลูกมาเป็นตัว และคนที่เป็นลุง หล่อมาก ป้าขอลุงเลย มาบอกว่า ลุงแย่งผัวเขา สรุปสั้นๆ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ